มาแล้วครับ มาดูนะครับคันนี้ครับ เชียงใหม่ครับ นักแข่งจากเชียงใหม่วิ่งชนเสร็จครับหมายเลขเก้าสิบห้า ในค่ายของตลาด เอ็ม เค ครับลูกของตลาดเขียงหมูใหญ่ที่สุดของภาคเหนือ ในค่ายของปู่ยงยศการช่างครับ เขาบอกว่า เอฟ ซี ถามไม่ดูเสื้อ เอ็ม พี แจกบ้างเหรออยากได้เสื้อ เอ็ม พี เดี๋ยวสักครู่ครับรอให้เจ้านายผมผลิตก่อนสั่งไปแล้ว พันกว่าตัวครับแต่ยังไม่มาส่งพร้อมทั้งแก้วเยติสั่งสั่งไป พันกว่าแก้วด้วยยังไม่มาส่ง <laughs> นะครับเดี๋ยวมาดูครับตอนนี้ท่านผู้ชมครับมาดูเจ้าปาร์คครับ เชียงใหม่ วิ่งเหวี่ยงตรงนี้ไปต้องการใช้วินแล้วครับอยู่ในจอของท่านผู้ชมและอยู่ในสนามของท่านผู้ชมที่อยู่ในขนอมด้วย ขอชมเชยนะฮะสาวๆเมืองขนอมนี่สวยทุกคนเลย นะคนไหนไม่สวยไม่เคยเจอนะสวยทุกคน คนตายสวยอยู่แล้วครับคนตายสวยอยู่แล้ว เพราะว่าเจ้านายผมก็เป็นเขยเมืองใต้ครับ เขยสุราษฎร์ เดี๋ยวเร็วๆนี้เจ้านายผมก็จะไปเป็นเขยแถบแถวภาคเหนือบ้าง ใช่ไหม เขยลาวด้วยเออเขยลาวไม่ใช่เจ้าชู้เจ้านายผมจะไปซื้อเบียร์เบียร์ก็จะเขียนว่าเบียร์ลาวเขยลาวเขยลาว เขยลาวเขยลาวนั่นแหละอ่าน เอาแล้วดึงสูงครับ เจ้าปักดึงสูงครับ เอ็ม เค ทำไมถึงต้องดึงสูงผมไม่มั่นใจครับปีนตาลหรือเปล่า ปีนตาลหรือเปล่าครับจอรถผู้ชมทำไมต้องดึงสูงผมไม่มั่นใจครับว่ารถมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ต้องดึงสูงครับ โอ้โหถ้าเป็นไปได้เนี่ยมันขึ้นไปเก็บลูกตาลกันนะครับ อ๋อเบลสั้นครับ ติดตัดสินใจดึงเบลสั้นมาที่ไหนได้เสียงเป็นติครับโอ้ โอ้โห ดึงมาวัดดูว่าขนาดไหน ต้องปีนผมนึกว่าจะปีนเก็บต้นตาลปีนตาลนี่ เอาละครับ พอนะครับสำหรับ ตลาดพุทธเอง นักแข่งเชียงใหม่ วันนี้เรามีงาน ผ่านด้วย นะครับ แข่งขันเราเลยถูกบรรจุว่าต้องจบให้เร็วที่สุดในแต่ละวัน แล้ววิ่งให้เยอะที่สุดในแต่ละวันทำยากครับแต่เราทำให้ได้ วิ่งให้เยอะที่สุดและจบให้เร็วที่สุด